สวัสดีทุกคน มาดูมิมนะครับหัวน้ำเบลอเลยแต่ไม่รู้ว่ามันจะฝ่อเยอะหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับ ที่ท่านเห็นเหลืองๆนะครับคือเกสรดอกวัชพืชต่างๆนะครับวันนี้อากาศครึ้มด้วย กว่าจะเฉาะมาได้ ผมโดนไป3 <laughs> โดนไป3ดอกครับ ที่มือนะครับเพราะว่า มือเพียวๆเลยวันนี้ นะครับเนี่ย เวลาเราเฉาะ กิ๊บงิบนะครับผมถ้าควันมันไม่โดนเยอะนะผมก็เลยใช้ควันเยอะเลยวันนี้นะครับถ้าใช้ควันเยอะเนี่ยความปลอดภัยเนี่ย มันมีนะครับผมไม่โดนนะครับ แต่ถ้าใช้น้อยมีโอกาสที่จะโดนอยู่ ถอดไปเยอะนะครับผม ตัวผู้ก็ถอดไปเยอะเลยนะวงล่างนะฮะ เดี๋ยวจะดูน้ำกับเกสรครับวันนี้